โอเค ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมคานาโตะนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Sword Art Online Memory defrag นะครับ ก็ กับการอัปเดตนะครับ ก็มาเรามาเล่นอีเวนต์นะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับ มา โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวใช้เซตผิดมา โอเค ใช้เซตผิดนะ <laughs> เดี๋ยว ช่างนานซะเหลือเกิน โอเค ก็เสร็จพอดีนะครับ โอเค เฮ้ย รอนานนิดนึงนะครับ โคตรนานเลยแหละ อะไรอีกอะ <laughs> อะไรของเขา โอ้โห อุ๊ย จบ ง่ายๆเลยด้วย เรื่องนี้ใช้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ <laughs> ก็มาแหลกๆนี่หว่า <laughs> มา นี่ก็เป็นอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ใหม่เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นี่เอง โอเค อีเวนต์ด่านแรกนี่เหมือนแจกเพชรผมเลยนะ <laughs> โอเค ได้เพชรมา โอเค ขอเปลี่ยนเซตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนเซตนะครับ โอเค มา ผมขอใช้ปาร์ตี้นี้แล้วกัน เฮ้ย โอเค <coughs> โอ้โห โอ้โห รู้สึกจะยากนิดนึงนะครับ กับอีเวนต์นี้ โอ้โห รู้แล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แพรรี่ไม่ได้หรอวะ โอเค ได้ละ มา จบครับ กว่าจะจบ โอเค เฮ้ย ขอย้ายมาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค เมื่อกี้เกือบไม่ได้ <laughs> มันก็ยากๆอยู่แหละ โอเค หลังผมนี่ก็ขึ้น60มาได้สักพักแล้วนะ โอเค ไป ต่อไปเลย โอ้ย ก็ตามนั้นครับ <coughs> ก็มีกาชาใหม่ด้วยแหละ แต่ยังไม่ไปดูหรอก เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ให้ไม่ผ่านในนี้ก่อน เสียงเธอน่ากลัวจัง โอ้โห ช้ามาก ช้ามาก โอ้โห โอ้โห รีบใช้เลยครับ รีบใช้เลย รีบใช้เลย โอ้โห โอเค ใช้เลยครับ กิริโตะ ใช้เอาไป เฮ้ย กลัวแพ้ครับ ไม่มีอะไร โอ้โห แพ้ได้ยากอยู่ โอ้โห มันก็ยังยากอยู่นะครับ โอ้โห จะตายเลย โอ้โห ไม่เหลือครับ มันยากขั้นเทพนะครับ โอเค โอเค ดอกแรกนี่จะไม่สามารถแพรี่ได้มั้ง โอ้โห รู้แล้ว โอ้ หลบไม่ทันนี่มีตายครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห หมดครับ มา เดี๋ยวผมไม่ผ่านละ ขอยอมแพ้ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับ กับกาชานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกัน มา โอ้โห โอเค ไปดูตัวละคร โอเค นะ โอ้โห 15 ฮิตก็ แจกกันไปนะครับ แจกฮิตเลยเนี่ย นะ โอเค โอ้12ฮิตเอง เออ12ฮิต เฮ้ย มันปิดยังไงวะเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องสนใจแล้ว หายไปดิ อาจจะว่าจะดูฮิตสักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดู skill ไปก่อน โอ้โห สายหอกนะครับ ตัวนี้ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูชื่อทีหลัง โอ้โห ก็โหดอยู่นะ โหดอยู่ skill โหดอยู่ โอเค เดี๋ยวให้เก็บเพชรได้ก่อน รู้สึกว่าผมนี่สายฟรีเกินไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็พอดีไม่มีตังค์นะครับ เฮ้ย โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ